สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มิ้นพาทุกคนมาอยู่ที่อาณาจักรของยายพิณนะคะ วันนี้ยายพิณโทรมาบอกกับมิ้นว่ามีแหนแดงมาฝาก แหนแดงค่ะ ยาย
<laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานไปเที่ยวมา ไปเที่ยว ตลาดนัด อะไรนะ ตลาดนัด พึ่งหลวงที่สระบุรีอะจ้ะ มีไม้ด่างเยอะนะ
อันนี้คือ
ชาวสวน เยอะอยู่
เยอะ
คนสวนนะปลูกเองขายเองนะเกงพอราคาไม่แรงจ้ะยายพิณก็ได้มาหลายต้นอยู่จ้ะ มีไม้ด่างมีบอนสี อันนี้ไปเจออันนี้
อันนี้
แหนแดง
ถุงเท่าไหร่ที่ได้มา
20 บาทไม่แพง
โอ้ถุงเบ้อเร่อเลยเนาะ
จ้ะเลยซื้อมากวากหลานอ่ะอันนี้
ขอบคุณค่ะ
คนละถุง เขาบอกว่าแหนแดงเนี่ยมันมีอะไรก็ไม่รู้สารอะไรไม่รู้ สารอะไรไม่รู้แต่ไม่ใช่สารไอ้นี่
อืม <laughs>
เข้าปากอร่อย กินได้แต่ไม่
กินแล้ว
กินได้อร่อย นี่ลืมเจาะไว้เหลืองหมดเลยเมื่อวานยังเขียวๆอยู่เลยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเนี่ย
เออ
แหนแดงนะอย่างนี้เขาเรียกแหนแดงนะเนี่ย
อ่ะ
ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ
จ้ะ
แต่ถ้าเกิดเราเอาไปปลูกรวมกับแหนอย่างเงี้ยมาเดี๋ยวพามาดู
แหนบ้านใช่ไหมแหนนาใช่ไหม
แหนนาแหนอะไรเนี่ยยายพิณก็เรียกไม่ถูกหรอกเนี่ย ยายพิณเคยไปเก็บมานะสมัยนั้นนะไป ใช้ไฟถนนนะเยอะแยะตามแหล่งน้ำธรรมชาติน่ะมันจะเป็นแหนอย่างนี้อย่างนั้นน่ะแหนแดง แล้วยายพิณเก็บแหนอย่างนั้นน่ะมาเลี้ยงไว้ได้เต็มเลยนะ
อย่างเงี้ย
จ้ะ
อ่ะ
อันนี้ไม่ใช่อะไรนะขี้แพะนะเนี่ย ที่เบ็ดเนี่ยและอีเนี้ยแหนอย่างเงี้ยติดมากับกระถางบอน
อืม
เข้าใจไหมอันนี้ติดมากระถางบอนนิดๆหน่อยๆ พอเสร็จแล้วปุ๊บ แหนไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย แหนที่ว่าเนี่ยแหนธรรมดาเนี่ยแหนอะไรก็ไม่รู้ละแหนเนี่ย
อ้าว เออ
อันเนี้ยมันจะกินแหนอันนี้หมดเลยจ้ะเนี่ย
เราก็ต้องแยก
ต้องแยกถ้าไม่แยกแหนอันนี้กินแหนแดงสูญพันธุ์เลยแต่แหนแบบเนี้ย
อืม
แหนแดงไม่ใช่สีแดงนะ แต่ถ้าเกิดเขาอยู่ในน้ำที่แดดแรงๆอ่ะเขาจะเป็นสีแดง
อืม
แต่แดงว่าแหนอันนี้อยู่ในร่มจะเป็นสีเขียวเพราะสมัยเป็นเด็กๆก็เยอะมากเพราะว่าแหนอันนี้จะคันเวลาเราลงไปเล่นน้ำอ่ะ พระยายพิณชอบไปเอามาเล่นทำไมก่อนเอามาเล่นขายของอันนี้เป็นขนมขุยหนู นึกออกไหมรู้จักกันไหมขนมมะขามเทศขนมขุยหนูแต่หน้าตาลักษณะอย่างนี้เนี่ยยายพิณเคยไปเก็บมาเล่นเยอะแถวบ้านยายพิณน่ะ
เออ
แต่สมัย
ไปนั่งคุยกันดีกว่า
ไปนั่งคุย
ไปไป
วันนี้ยายพิณกำลังจะมาผ่าบอนนะมาคุยถึงเรื่องลูกไม้กันดีกว่ามา ลูกไม้นั่นนี่ไม่ใช่ลูกไม้นะอันนี้ลูกหลานอันนี้ก็ไม่ใช่ลูกไม้อันนี้ลูกมิน
เด
ลูกอะไรอันเนี้ย
ิน <laughs> ไม่ได้มาแค่ไม่กี่วันนี้ต้นไม้เต็มไปหมดเลยนะเนี่ย
ตอนนี้กำลังเห่อลูกไม้
ใช่ไหม
ใช่กำลังเห่อลูกไม้
เยอะมาก
เยอะมากสวยมาก ตอนนี้กำลังเห่อใบกาบจ้ะใบกาบแต่ยังไม่ได้มีต้นใหญ่ให้ดูแล้วเอาแอบซ่อนไว้เดี๋ยวเพื่อนๆเห็นก็จะขอเอาอีกใบกาบ
อืม อ๋อดูชายชนเขานี่แดงเชียว
จะถูกจะแพงต้องแดงไว้ก่อนจีหลานสาว
นะ <laughs>
มา อันนี้ยายพินจะมาคุยเรื่องอันนี้ดีกว่าลูกไม้เนี่ย ทุกคนไม่กล้าเล่นลูกไม้กันกลัว
กลัวทำไม
ความสวยของลูกไม้
แต่ลูกไม้มันสวยนะ
สวย หนูจำไว้เลยจ้ะก่อนจะมาต้นไม้ใหญ่ๆอ่ะก่อนที่เขาจะมีชื่อเสียงเขาก็เป็นลูกไม้มาก่อนเนี่ย
เออ
เข้าใจไหม
จ้ะ
ก่อนที่เขาจะดังเป็นอันนู้นอันนี้เขาก็เป็นลูกไม้มาก่อน นี่จ้ะ เนี่ยลูกไม้ยายพินซื้อมาไม่กี่เดือนเนี่ยมีไอ้นี้ละ เนี่ย อันนี้คือลูกไม้นะไม้เพาะจากเม็ดนะอันนี้คือลูกของคุณหญิงทองม้วนเห็นไหม
มีหัวแล้วนะ อืมจ้ะ
เนี่ย แล้วปลูกยังไม่ทันกี่เดือนเลยเราไปเอากันมาที่ว่าเราไปเที่ยวกันครั้งนั้นแค่2 เดือน3 เดือนเนาะ
ใช่
3 เดือนเนี่ยจากต้นเล็กๆอะประมาณไหนเองเนี่ยเขามีหัวเนี่ยที่ไปได้มาค่ะนั้นนะ3 เดือนที่แล้วเนี่ยประมาณเนี้ยนะ เนี่ยตอนนี้เขาผ่าได้แล้ว ลูกไม้เนี่ย ถามมันเนี่ย อันนี้มันเนี่ยระบบรากไม่ดีแล้วเนี่ยเขาหดตัวเห็นไหมแดดมันแรงจัดจ้ะ
อืม ใช่วันนี้ร้อนมาก
ตอน แล้วก็พระอาทิตย์อ่ะเขาเรียกตะวันอ้อมข้าวภาษาบ้านเราอ่ะ
จ้ะ
เมื่อก่อนพระอาทิตย์ขึ้นมันจะตรงอย่างนี้แล้วก็จะอ้อมไปอย่างนี้แดดมันจะเปลี่ยนทิศทางแต่ยายพินไม่ไปทำร่มให้ แดดนั่นหมดเลยอ่ะหยิบมีดให้หน่อยที่ข้างหลังอ่ะ
ได้จ้ะโอ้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 
ใช้คัตเตอร์เป็นกล่องเลยอ่ะซื้อทีละเป็นกล่องอ่ะ
อืม
ไม่ใช่ได้ใช้หมดนะทำหายหมด เอามากล่องที่ใช้2 อัน 3 อันเอากล่องหายเอาใหม่อีกแล้ว
หาย
ใช้คัตเตอร์อย่างก็เป็นทำบอน100
อัน
ล้าน แต่ความจริงทำแค่10-20 ล้านเองไม่ใช่ล้านบาทนะล้านที่ซื้อที่ขาย แต่ตอนนี้ยายพินว่าราคาบอนมันนะมันดูจะนิ่งๆนะแต่ความจริงไม่ใช่นะราคาบอนมันนิ่งก็จริงแต่บอนขายได้นะ
ได้เรื่อย
ได้เรื่อยๆจากการสังเกตลูกค้าเมื่อก่อนเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วไม่มีลูกค้าเข้าร้านยายพินเข้าบ้านยายพินเลยนะ
ๆจ้ะ
ตอนนี้มีเข้ามาทุกวันนะจ๊ะ ไม่ได้เข้ามาซื้อแล้วเข้ามาดูเฉยๆแล้วมาถามว่าขายดีไหมยายพินแก
<laughs>
เข้ามาถามแค่นั้นเปล่าไม่ใช่ล้อเล่น ทีนี้ตัดเลยจ้ะ
จ้ะ
ตัดทิ้งเลยนี่ลูกไม้นะลูกไม้เนี่ย6 เดือนผ่าหัวได้เลยจ้ะ
อืม
จริงเนี่ย เพียบเด็ดเขี้ยวเพียบเลยดูใกล้ๆเนี่ย
เห็นเยอะ
เยอะนะ
ใช่
อันนี้ลูกไม้นะและอันนี้บอนโบราณ บอนโบราณผ่าไว้4 เดือนนี้ไม่สมบูรณ์ก็มีหัวเหมือนกันจ้ะ
มีหัวเหมือนกัน
จ้ะ บางคนบอกโอ้ลูกไม้ไม่ได้หรอก ไม่มีราคา เลี้ยงแล้วสู้บอนโบราณไม่ได้แต่ยายพินว่ามันก็เหมือนกันแหละจ้ะ เนี่ย บอนโบราณก็เขี้ยวเยอะเห็นไหม อีนี้เขาชื่ออะไรตอนนั้นยายพินได้มาในนาม มัคควานไม่ป้าย
อืม
ที่ยายพินได้มาจากบ้านแม่วันนาที่เมืองกาญนะจ๊ะ
จ้ะ
แกบอกอันเนี้ยมัคควานไม่ป้ายนะมันมาจากกอเดียวกันแต่สมัยนี้เขามาเรียกกันสักกะนิมิตหรืออะไรเนี่ยยายพินจำไม่ได้
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ไอ้ข้ามป้ายก้านแดงก้านดำอะไรก็ไม่รู้ป้าแกก็บอกว่าไอ้เนี้ยกับเขาก็เรียกมัคควานเนี่ย ป้าวันนาแกบอกแกเลี้ยงบอนมา20 ปีแล้ว แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเขาเปลี่ยนชื่อมาแล้วมาเป็นพรหมฤาษีเป็นอะไรยายพินก็ไม่รู้ละโอ้โห เขี้ยวหักเลยเนี่ยถ้าคนเก่งๆเขาก็ได้เขี้ยวแล้วนะเนี่ยขนาดเนี้ยเนี่ย
มันมีเขี้ยวไงพอมันมีเขี้ยวมันก็จะได้เขาก็จะได้แล้วนะ
มีเขี้ยวเขาก็นับก็ขายแล้วเนี่ย ที่ยายพินซื้อกอเกตมาเล็กกันนี่อีกนะเขี้ยวละ500อ่ะ
จ้ะ จำได้
จำได้อะที่เราทำกันวันนั้นอ่ะ
ใช่ที่เรามาถ่ายคลิปกัน
อันเนี้ย
เอาแล้วยายเริ่มทำบอนตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่ ตั้งแต่เดือนสิงหาพศอะไร63สิ
63เริ่มต้นยังไง
ก็ทำคลิ
เริ่มต้นจากอะไร
ป YouTube ช่องอาหารน่ะ
อ๋อตอนนั้นทำอาหาร
ทำอาหารไม่ดังไม่ปังไงก็เลยพอดีไปเจอยายกับตาแกทำบอนขายแกขายกระถางละ100
จ้ะ
แกบอกว่าแกปลูกไว้เนี่ยปีนึงแกขายได้หลายพันบาทนะ
อืมปีหนึ่งนะ
จ้ะปีนึงแกขายได้หลายพันบาทแกขายกระถางละ100ยายพินก็เลยถ่ายคลิปแกถูกใจบอนสวยด้วย ก็เลยมีเพื่อนใน YouTube นี่แหละทักคอมเมนต์มาว่ายายซื้อให้มั่ง เดี๋ยวให้ค่าน้ำมัน ยายพินก็ขอเขาค่าส่งค่าอะไรด้วยกระถางนึงอ่ะส่งไปก็แค่200
จ้ะ
บาท
รวมส่งแล้ว
รวมส่งแล้วยายพินก็
รวมของเราแล้วด้วย
จากของเราก็ค่าส่ง50เราก็เหลือ50 บาท
จ้ะ
วิ่งไปเอาด้วยอ่ะวิ่งไปเอามา100แล้วก็มาใส่กล่องใส่อะไรอ่ะถ้าใช้ลังเหล้าอ่ะกล่องเก่าอ่ะนึกออกไหม
จ้ะ
ก็จะซื้อเขาลูกเราไม่กี่บาทล่ะหักเบ็ดเสร็จแล้วยายพินก็จะเหลือ30-40 บาทนะต้นนึงอ่ะ นี่ก็ไปซื้อแกพอมาไปซื้อหลายๆวันเข้า แกก็บอกว่า ไอ้หนู ข้าไม่ขายแล้วไอ้ กระถางละ100อ่ะ ข้าขายต้นละ100เพราะว่ามีคนจากพิษณุโลกจากไอ้ อะไรนะอ่างทองมาเขาดู YouTube แกแล้วเขามาซื้อ
อ๋อ
อ้าว
เออ
เราก็นึกในใจเฮ้ยจากกระถางละ 100มีตั้ง5-6
<chuckles>
ต้นมาเหลือต้นละ 100ป้าหนูซื้อ5
อ่าอ่า
ต้นเนี่ยหนูขอ6 ต้นนะแต่หนูจ่าย500หนูจะได้กำไรเยอะอีกหน่อยโอ้ยแกได้กำไรจาก
อ่า
YouTube แล้ว
อ่า
ไม่ให้หรอกป้าแกก็ว่างั้นเนาะ
อ่า
ฉันก็ไม่เอาแล้วลองทำเองแล้วซื้อแกมายกกระถางแล้วก็มาปีกดู
อืมมาทำเอง
เอาขายได้ทำเองขายได้ด้วย
เริ่ม ทำเอง
ขายได้ตอนนั้นยังไม่ได้เล่นเฟซ ขายทาง YouTube มันก็ได้อาทิตย์นึงก็ได้ละ200-300อะนะแล้วก็
จ้ะ
อันนี้ก็หาขี่บ้านยายไม่ขายให้แล้วยายขายแพงๆแล้ว
อ่าไปหาบ้านใหม่
ไปหาบ้านใหม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปอ่ะถึงสิงห์บุรีอ่างทองเลยไปทั่ว
โหไปไกลอะนะ
ทุก ไกลทุกซอยที่มีถนนเข้าอ่ะซอยไหนมีหมาอยู่หน้าซอยก็จะไม่เข้า
จ้ะ อ่า
แสดงว่าหมาดุไม่เอาไม่ทำ
อืม
พอหนักๆขายซื้อได้เยอะซื้อถ้าวันไหนได้เยอะเอาใส่กระสอบปุ๋ยมาเลยไม่เอากระถาง และถ้าบ้านไหนไม่ขาย จำไว้บ้านนี้ไม่ขายยายมีต้นนี้เดี๋ยววันหลังหนูมา เอาต้นที่มีที่บ้านเราเนี่ยไปแลกแก
อ่า อ๋อ เอาไปแลกแก
จ้ะ แล้วก็มีสัญญาใจกันสมมติว่าบ้านนี้มีกระถางเดียวอยากขายอยากได้ตังค์ใช้ แกแกะออกเลยตาจ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าจะเอากี่หน่อเอาไว้เลยและที่เหลือขายให้หนูก็ได้แต่บางคนกลัวหักเงินพ่องแล้วฉันเอาเงินเท่าเดิมได้ไหมถ้าแกมีหน่อแกปลูกและแกเอามาคืนฉันหน่อหนึ่งได้ไหมได้
อ่า อ๋อก็หลายหลายคนเนาะเออก็ข้อตกลงก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่เหมือนแล้วแต่ใครจะให้อ่ะเพื่อนๆถึงถามยายพินว่าทำไมยายพินซื้อบอนบ้านโน้นได้บ้านนี้ได้สัญญาใจและก็คำพูดและก็ความซื่อสัตย์จ้ะ
ใช่
แล้วก็นี้ผู้มีพระคุณก็มี ไปขี่ไปเจอบ้านลุงเนียนไป
อ่า
20 กิโลไปเจอบ้านลุงเนียน ไปประหลาะจนลุงเนียนเลี้ยงข้าวอ่ะ
จนตอนนี้โรงเรียนรักยายพินมาก
ไปตั้งแต่พ.ศ. 662 63ที่เนาะ63ที่แล้ว 64 63อ่ะงานฤดูหนาวอ่ะก่อนวันพ่อเดี๋ยวพินไปนั่งกินข้าวบ้านลุงเนียนอยู่ก็
อ่า อื
ไปนั่งประหลาะอีต้นไหนไม่ขายจนแฟนคลับยายพินบอกลุงเนียนแค่บอกอีนี้สวยเก็บอันนี้ขี้เหร่ขายก็นั่งกันอยู่อย่างเงี้ยแต่ถามว่าขนาดขี้เหร่ของลุงเนียนเนี่ยมันขี้เหร่ไหมไม่ขี้เหร่แล้วมันสวยที่สุดอะ
ม อืม
ลุงเนียนแกก็ล้อยายพินยายพินก็ล้อลุงเนียนแฟนคลับบางคนบอกป้าทำไมต้องไปซื้อบ้านลุงลุงไม่ขายสวยๆให้ไม่จริงจ้ะ ความจริงแล้วลุงก็ขายสวยๆมาขายให้จ้ะแต่ลุงก็แย่อย่างนั้นน่ะลุงเป็นคนขี้เล่นลุงเนียนน่ารักมาก
ใช่ ใช่เพราะว่าที่ไปแกก็น่ารักนะ
จ้ะ
แกก็ขายให้เราเนาะ
ออก ใช่แล้วออกจากบ้านลุงเนียนปุ๊บไปเจอบ้านลุงแขกขี่รถในเมืองไปยืนเกาะรั้วอยู่ประมาณ10 วันนะกว่าจะได้บอลลุงแขกอะ
กว่าลุงแขกจะให้เข้าบ้าน
จะให้เข้าบ้านอะเป็น10 วันลุงแขกบอกเอ้าข้าเห็นใจในฟาร์มนะแก ข้าเอาเนี่ยเอาไปหมดสวนเลยเอาทั้งหมดเลยให้เลยแต่ว่าถ้า
โอ้ใจดีด้วย
ใจดีถ้าลุงจะคิดขายใหม่ลุงขอเองมั่งนะสักหน่อสองหน่อน่าสัญญาใจ
จ้ะ
ผู้ชุบชีวิตอีกคนหนึ่ง ขายบ้านลุงแขกหมดอีกสวนหนึ่งก็มาเจอลุงเดชเตะเลาะไปเรื่อยๆมีคนบอกว่าตรงนั้นน่ะสายนั้นน่ะ
อ่า
เพื่อจะเข้าบ้านลุงเดชได้หมาขับ3 รอบอ่ะ
ใช่หมาดุเนาะวันนั้นที่เราไปอะที่แกไม่อยู่อ่ะ
ใช่ ไปจนกว่าหมาจะเชื่องอ่ะไปรอบที่4ถึงเข้าบ้านลุงเดชได้โอ้นึกในใจว่าบอนแกมีแค่นี้ทำไมเราจะขายก็ไม่เชื่อลุงแกพาไปหลังบ้านที่ไหนได้โห
เยอะเลย
เยอะเลย
เต็มไปหมดเลยแล้วแกมีไม้ดีด้วยนะ
ดีไปซื้อบ้านลุงเดชจนหมดสวนลุงเดชถามไอ้พินมึงเหนื่อยเอ็งมึงเหนื่อยไหมเนี่ยมึงขายบอนบอกเหนื่อยมึงเหนื่อยมึงทำไมไม่แคะหน่อไว้
อ่า
ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
มี 10ขาย7เก็บ3
อ่าใช
พ่อเราผ่าปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นรุ่นนี้ปุ๊บเก็บ7ขาย 3ลุงเดชสอนมาตำราเลยแล้วลุงเดชบอกปลูกไม้มึงไม่ต้องกลัวขายไม่ได้แล้วขายได้หมดเนี่ย
อ่า อืมใช่ใช่ลุงเดชแกพูดถูกนะแกทำมาตั้งนานแล้วเนาะ
พูดถูก 40 50 ปีแล้ว เนี่ย ลุงเดชแกคุยค่ะแล้วเนี่ยมันจะแล้วเลี้ยงบอนถามว่าถ้ามิ้นถามไม่ใช่พินว่าเลี้ยงบอนทำไมต้องมาจบที่บอนก็เนี่ยบอนเนี่ย เห็นไหม ผ่าแล้วได้เท่านี้ถ้าอันนี้เน่าติ้งต่างว่าอันนี้เน่าแล้วเหลืออันนี้
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะเนี่ยได้แล้วลูกไม้เนี่ย บอนโตไวไหมโตไวถ้าเลี้ยงหล่อน้ำอย่างนี้โตไวมาก
โตไว
เมื่อ3 เดือนที่แล้วที่เราไปกันมาในต้นเท่านี้
ยังต้นน้อยอยู่เลยใช
ต้นน้อยๆเนี่ยพอมาเลี้ยงปุ๊บเนี่ยอย่างลูกบอนกาบเนี่ยเล็กๆเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยอีก 3 เดือนข้างหน้าจะใหญ่เท่านี้เนี่ย
่ อ่ายอด ใช่
ใหญ่เท่านี้แล้วถามว่าพอใหญ่เท่านี้แล้วพวกเราขุดออกมาเนี่ยอีนั้นไม่ผ่านะเสียดายจะไว้เก็บเกสรนะจ๊ะ นี่แล้วพอใหญ่เท่านี้เนี่ยมาพร้อมกันปุ๊บ ผ่าหัวได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าแกเลือกแต่ต้นดีๆมาอวดผ่าหัวเนี่ยมาดู
อ้าวอ้าว
เนี่ย จกมาเลยบอกแล้วเป็นบอนยายพิณต้องอดทน ต้องอะไรมากเนี่ยขนาดเนี้ย
อ้าวดึงขึ้นมา
5 เดือนเนี่ยผ่าได้ไหม
โอ้
มีหัวแล้ว
ไหนดูหัวสิ
ถ้าไม่งกนะเนี่ยล้างในน้ำนี่ก็ได้
อ่ะล้าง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 ก่อน
เนี่ยถ้าไม่งกนะถ้าไม่งกได้แล้วเนี่ย ดูเนี่ยเห็นไหม
ตรงนั้นมันก็เริ่มมีเขี้ยวมาหน่อยนึงแล้วนะ
มีแล้วเนี่ย บอนเม็ดอ่ะ5 เดือน6 เดือนเนี่ย5 เดือนประมาณ5 เดือนเนาะต้นเนี้ยไม่เกิน5
อ่า
เดือนจ้ะเนี่ยดูเขี้ยวเนี่ย
จ้ะ
1 2 3โอ้ยเป็น10จ้ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปล้างน้ำใสๆให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าโม้อีก
ได้
มันต้องพูดกันด้วยเรื่องความจริงมาคุยกับหลาน
อ่ะตามไปตามไป อุ้ย นี่ต้นนี้ก็ลูกไม้อะเนี่ย นี่ ลูกไม้บอนกาบสวยเชียวกัดสีแล้วค่ะ แต่ก่อนมาเมื่อไม่กี่วันมานี่ของแกยังไม่เลยมาถึงตรงนี้นะเพื่อนๆทุกคน แกยังอยู่แค่ในสแลนสีเขียวเอง ตอนนี้แกโผล่มาถึงตรงนี้แล้ว
ไอ้นี่มาคุยกันถึงเรื่องราคาบอนสีนะ
จ้ะ
นี่นะดูอีกต้นนี้ไว้ก่อนนะ อันนี้สมมติติ้งต่างจะสมมติหรือจะติ้งต่างก็ช่างเถอะเนี่ยยายพิณขายน่ะพร้อมส่งต้นละ300นะ
จ้ะ
ขนาดนี้นะพร้อมส่งต้นละ300
ต้นใหญ่แล้วนะ
ใหญ่แล้ว อันนี้จะหักค่าส่งค่าไปรษณีย์ค่ากล่องค่าส่งอะไรอ่ะจะประมาณ100ต้นทุนบอนก็อยู่100ก็ยายพิณก็จะเหลือกำไร50 บาท ถ้าวันหนึ่งยายพิณขายได้10 ต้นก็ได้500 บาทอะ
ใช่
ใช่ไหม
อยู่บ้านเนาะโพสต์ขายไป
อยู่บ้านทำอะไรได้แก่ขนาดนี้
เบี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะเบี้ยผู้สูงอายุ
เบี้ยผู้สูงอายุหิวก็กินง่วงก็นอนร้อนก็อาบน้ำอย่างวันนี้หลานมาก็นอนพักกลางวันจะนอนกี่ชั่วโมงก็ได้ อ่ะแล้วถ้าติ้งต่างว่าถ้าอย่างนี้ยายพิณขายไม่ได้ปุ๊บ
จ้ะ
อีก3 เดือนข้างหน้าเนี่ยยายพิณมาผ่ามาเดี๋ยวผ่าให้ดู
อ่ะ
คิดแบบโง่ๆเลยอ่ะแบบคนเรียนน้อยอย่างยายพิณน่ะนะเนี่ย อย่างเงี้ยนะ
แล้วก็มาผ่า
เนี่ย3 เดือนนะเนี่ย
จ้ะ
ผ่าเล่นโง่ๆเลยนะเนี่ยเราเอารากไว้เพราะเขายังเล็กอยู่เนี่ย
อันนี้เราเก็บจอมไว้
เอาแค่ เก็บจอมเอาแต่ลูกตาเลยแค่เอาแต่ลูกตาเลยเนี่ย
อ่ะ
ตาที่หนึ่ง ตาที่หนึ่ง ลูกตาปุ๊บนะ
จ้ะ
อีก2 เดือนยายพิณต้องขายได้ชิ้นละ100อ่ะเพราะเขาต้องแตกขึ้นมาแน่นอนต้องได้ชิ้นละ100จาก300ขายไม่ได้
เราก็มาขายเป็นต้นเบบีเอา
เบบีเอาเนี่ย ชิ้นที่2ล่วงไปอีกชิ้นหนึ่งละ แค่ตามลูกตาชิ้นใหญ่ๆนะไม่ต้องไปผ่าเล็กเหมือนใครหรอกผ่าเล็กแล้วรอดยาก แล้วเราก็จะทุนจมถ้าน้องไอเนี้ยมาไปอะนะ
จ้ะ เราก็เลาะเอาตรงที่มันมีเขี้ยวอะเนาะ
เคาะเลาะเอาที่มันมีเขี้ยวนี่แหละ
ขึ้นง่ายด้วยนะ
ขึ้นง่ายเดี๋ยวได้เห็นสองเดือนเนี่ยเป็นต้นใหญ่แล้วอย่างเงี้ย2
ขึ้นง่ายต้นโตไว
อาทิตย์ก็เห็นใบใหม่แล้วเนี่ย
เนี่ย
เอาแค่4 ต้นพอ ไม่ต้องเอามากเนี่ย
แค่นั้น
แค่เนี้ย
แต่ช่วงนี้ยายก็ขายได้เรื่อยๆนะ
ทุกวันได้ทุกวันนี้ได้5 ชิ้นนะ
ใช่
ได้5 ชิ้นอีกเดือน2 เดือนยายพิณต้องได้แล้ว500อ่ะ
ใช่
ก็ขายต้นละ150รวมส่งเพราะค่าส่งจะอยู่ที่ประมาณ50 บาทกระถางเล็กๆอย่างเงี้ย
อันนี้เราส่งอะไรนะ
ไปรษณีย์จ้ะ
ไปรษณีย์เนาะ
จ้ะ ไป
ไปรษณีย์เขาก็มารับที่บ้านเนาะ
ใช่ไปรษณีย์มารับที่บ้านสะดวกมากมายไปรษณีย์ไทยใจดีที่สุดเนี่ย
ใช่
อีกประมาณ2 เดือนก็ยายพิณก็จะได้500 บาทเพราะว่าหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ประมาณ50 บาท50-60 บาทรวมค่ากล่องค่าอะไรอ่ะเพราะว่าไซส์เล็กอะกล่องมันก็จะราคาถูกค่าส่งก็ถูก จะอยู่ประมาณ50-60 บาทนะเอาเราขาย150เราก็ยังได้เป็นค่าบอนชิ้นละเกือบ100
จ้ะ
และอีแม่เนี้ยอีกนานไหมจะได้ใหม่อีก3 เดือนมาแงะใหม่ได้อีกเป็น10 หน่อได้เยอะกัน่นี่รอบสอง
ใช เดี๋ยวก็มีเขี้ยวโผล่มาอีก
ใช่
แล้วก็ลงดินปลูก
เขามีแต่ได้ก็ได้แล้วถามทำไมต้องมาจบที่บอนสี
ใช่ทำไม
ทำไมต้องมาจบที่บอนสีก็เพราะมีแต่ได้ก็ได้
เพราะว่า แต่ก่อนนะหนูเห็นยายปลูกกระชาย
ใช่ปลูกข้าว
ปลูกกระชายทำนา
<laughs> ปลูกข้าวโพด
<laughs> ใช่ใช่ปลูกข้าวโพดถั่วลิสง
เถือที่สองแล้วปลูกข้าวของมะลิสีขายอีก
ใช่ที่เหลือก็กินแล้วนะตอนเนี้ย
เหลือจะกินแล้วก็เหลือจะขายก็เอาไว้กินน่ะอันเนี้ย
เอามากินใช่ตอนนั้นทำแบบ
มะลิอินทรีย์
ทำเยอะมาก
เยอะมาก
ทำไมมันจบที่นี่ไม่ออกนาแล้วเนี่ย
ไม่ออก นั่นแหละถามว่าทำไมชื่อชาวนายายพิณชาวนาตัวดำๆเพราะว่าตัวดำปีเลยเคยทำนา4 เดือนแล้วก็ ขาดทุน
จ้ะ
ไม่ได้อะไรก็ไอ้นี่ก็อยากขายก็ขายแต่ในเมื่อขายไม่ได้ขายไม่ได้นี่เหลือเต็มเลยเนี่ย ตกใจไหมไม่ตกใจเดี๋ยวขายได้เขาก็เข้ามาซื้อเอง
ใช
และดิน่น่ะถ้าเรามีความสามารถเนี่ยมา
แอบเห็นอยู่ถุงดินเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อันนี้คนแก่แถวบ้านไงที่คนแก่ที่เขาไม่มีงานทำเขาก็ฝากเขาก็ขอเอามาขายให้ทีนี้ยายพิณก็เลยืว่า
จ้ะ อ ม
เราใช้ไม่ทันเนี่ยดินก็คือใบกระปูธรรมดาอย่างเงี้ย
จ้ะ
แล้วมาหมกมาผสมกับดินก้นกระถางที่เรา
ต้นกระถางอ่า
ไม่ใช้แล้วอ่ะเราไปตากแดดให้แห้งแล้วเราก็มาทุบ ใส่
ทำเอง
แล้วก็เนี่ยอย่างคนแก่เนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรเขาไม่รู้จะไปทางไหนเขาไม่มีอะไรทำเขาก็ฝาดมาส่งยายพิณ30 บาท
เวลาใครมาขอซื้อเราก็ขายให้เขา
รับมา ใครมาขอซื้อยายพิณก็ขาย40 บาทถามทำไมว่าแกเอากำไรตั้ง10 บาทแกไม่ได้ลงทุนลงแรงแล้วถามว่าดินบางทีซื้อตั้ง 3-4 เดือนนะกว่าจะขายได้3 เดือนเงิน30 บาทกำไร10 บาทแล้วบางทีมันมีถุงแตกมีถุงเสียอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่
หมาไปเล่นมั่งอะไรมั่ง
มันก็เป็นการ ใช่มันก็เป็นการช่วยเหลือทำให้คนแก่มีอาชีพอ่ะ เนี่ย อันนี้เพื่ออะไรซื้อไฟนี่แหนมาเพื่ออะไรรู้ป่ะ เห็นแหนข้างบ้านมีบ่อยายพิณก็จะให้เขาเลี้ยงแหนเนี้ยน่ะ
ใช่เดี๋ยวหนูก็จะไป ไว้ที่บ่อหนูเหมือนกัน
จ้ะแล้วถ้าเกิดถึงเวลามันมีเยอะยายพิณก็จะเอามาแบ่งขาย ในราคาที่ไม่แพงมากคนที่ขายบอนคนที่ทำบอนก็ได้ในราคาถูกคนที่ปลูกก็ยังมีอาชีพ
จ้ะ ใช่ เราก็ช่วยกันไปเนาะยายเนาะ
ใช่ไม่ต้องถึงรวยขอแค่ว่าพอมีซื้อข้าวกินพอแล้วทำงานสมัยเนี้ย
เออ
ใช่ไหม
ใช่ก็ช่วยๆกันไปคนแก่เหมือนกันเนาะ
ใช่ อ้ายรถจะชนนี่แหละ มันอันตราย
ยายสุดท้ายนี้ฝากนิดนึงช่วงนี้เห็นมีคนเขาบอก บอนสีขายไม่ได้กันหลายคน
ไม่จริง
ยายว่าไง
ไม่เจงขายได้เมื่อวานก็ไปตลาดนัดมาก็ขายก็ซื้อ
ตลาดนั้นยังคึกคืนอยู่เนาะบอนสีอะ
คึกคืนจะบอกเลยสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะถ้าบอนแพงให้รีบขายบอนถูกให้รีบซื้อเพราะว่าถ้าเกิดมันขึ้นอีกรอบเราจะไม่มีเงินซื้อ
ใช่ ใช่แค่ตอนเนี้ยบอนอะราคามันไม่ได้แรงเหมือนตอนเมื่อสิ้นปี
เนี่ย ก็มาดูยายพินมึง
แต่ เขาก็ขายได้นะ
พามาดูบอนเทพยายพินยังเพิ่งมีบอนเทพก็เขาอะ เนี่ยมา เดี๋ยวพามาดู ถ้าแฟนคลับยายพินแท้ๆจะรู้แล้วว่ายายพินให้ซื้อเพื่อบอนที่ชอบไม่ให้ซื้อที่ชื่อจะถูกบอนถูก และบอนแพงๆยายพินจะไม่มีกับเขาเพิ่งจะเริ่มซื้ออักษรสวรรค์กับ
ใช่
พรหมวิมานเพิ่งจะเริ่มมีเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมา
ราคาจับต้องได้แล้วไง
เพราะว่าตอนนี้ราคาบอนสีจับต้องได้ฝากไว้เลยแฟนคลับยายพินนะจ๊ะ
ได
แฟนคลับน้อง้มิ้นด้วยจ้ะ บอนถูกให้ช้อนซื้อเหมือนหุ้นน่ะเห็นไหม
<chuckles>
คนเล่นบอนสีเหมือนเล่นหุ้นอ่ะเหมือนกันเลยจ้ะเวลาถูกช้อนซื้อไว้เวลาแพงเราขายเราจะได้มีทุนไปซื้อต้นต่อไป ง่ายไหม
ได้จ้ะใช่ใช่เป็นอย่างเงี้ยแหละที่บ้านก็เก็บช่วงนี้ก็เก็บอยู่เหมือนกัน
จ้ะ นั่นแหละ ยังไงยายพินก็ฝากช่องน้องมิ้นด้วยเพราะว่าน้องมิ้นเป็นหลานยายพินแท้ๆหลานในไส้แต่ไม่ได้คานตามกันออกมานะเพราะยายพินคานออกมาก่อนนานแล้ว
<laughs> ได้จ้ะ
มีคนมาแอบดูมีคนมาแอบดูเรานั่นน่ะตาตาโต
<laughs> ได้จ้ะยายพินขอบคุณค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะจ้า
จ้ะ จ้าสวัสดีจ้า